ผัวแว่นนี่
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาแต่งหน้ากันนะคะแบบหน้าสดอยู่นะ เปิดไฟนะคะ แล้วก็จะลงครี
อืม
มก่อนนะคะลงครีม Foreo UFO เป็นครีม OO นั่นเองค่ะ แล้วก็บีบโลชั่นที่เราใส่ไปนะคะ เขาบอกว่าใส่ไหนก็ได้ใส่
ซื้อเฮียนก่อน
โลชั่นไหนก็ได้ขอให้เป็นโลชั่นนะคะ
หาแม่เด้อซื้อเฮียนก่อน
โอเคค่ะก็ได้แล้วนะคะ ที่เหลือทำยังไงอะ โอเคงั้นเราจะทำหมดเลย วันนี้เราต้องสวยหนักหน่อยนะคะ สวยไหม โอเคค่ะ ก็ทาไปหน่อยนะคะทาไปสมองหนึ่ง ไม่ถึงสมองหนึ่งหรอกค่ะ อันนี้คาดผมแบบพอดีทานะคะ O UFO เนี่ยค่ะ อุ้ยหน้าใสมาก น้ำมันเวอร์โอ้ย กันแดดนะคะ นี่นะคะเราก็จะมาลงแป้งกันเลยค่ะ นี่ค่ะหาแป้งก่อน แป้งไปไหนวะ นี่ไง นี่ค่ะแป้งแล้วก็ใช้แป้ง เบอร์12นะคะ
จับเจ้าบาทจับโทรศัพท์เจ้าบาท
โอ้ย
ไม่เสียงให้ที่เอาเบิ่งหันก็ได้
บ้า นี่ค่ะก็มีคน โอเคค่ะ เริ่มต่อกันเลยค่ะ ตักแป้งก่อน ไม่
อืม
แล้วก็เปิดไฟมันสว่างหน่อยนะคะ โอ้ยโอ้ยแหละ โอ้ บอกอีสานค่ะบอกอีสาน บอกลาวหรือว่าอีสาน ลาวนะคะ พูดลาว เมื่อกี้
เป็นยังไงกันบ้างครับแชมป์ของเราเต้นซะสุดเหวี่ยงร้องซะจัดเต็มขนาดนี้แต่ยังไม่หมดครับรายการของเรายังเหลือเพลงดังโดนใจวัยรุ่นอีกหนึ่งบทเพลงมาให้คุณผู้ชมได้ฟังกันถ้าพร้อมแล้วไปพบกับความ
ได้แล้วนะคะ
มันก็
สนุกสนานกันได้เลยครับ
หน้าใส
เราไปกี่ละ
กอดเสาเถียง
นี่ค่ะ แล้วก็ลง อายแชโดว์เลยนะคะ
เพลงกอดเสาเถียงของติ๊กปรีชาปัดภัยศิลปินลูกทุ่งอินดี้ที่น่าจับตามองเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องไทบ้านเดอะซีรีส์ที่ประสบความสำเร็จโด่งดังมากจนทีมงานได้ทำ
โอ้แนวมักกินเด้เนาะ
MV พิเศษออกมาโดยเฉพาะ
อู้มาเลยดิ
นั่นที่หยัง
ด้วยความไพเราะที่สุดจะกินใจของเพลง
เมาบ่มันไปดองมา
มือนั่นวะบ่เมามือนั่นน่ะ
นี้ ทำให้วัยรุ่นหลายคนชื่นชอบและอินกับเพลงนี้มากซึ่งณขณะนี้มิวสิกวีของเพลง
โอ้ยตัวเข้าไปพุ่นจนบ่ได้เสาออกจากวัดกับมันเลยพุ่นรถ
ตัวเขาบัวขาวเป็นว่าบัวแดงมาเติมเหมือนว่าหมู
กอดเสาเถียงมียอดวิวใน YouTube สูงถึง
พวกแดงโอ้
324 ล้านวิว
ขาวได้หรือว่ามันแดงเนี่ย
ได้ยินกันไม่ผิดหรอกค่ะ
โอ้ย ดองไป
แม่
นี่นะ
เลยนะ
ตัว
คะ
อืม
324 ล้านกว่าวิวจริงๆ
เขาบัวขาวตัว
พันฮาวาย
รายการ
น้องตาขาวทุก
เนาะ
จึงเลือกเพลงดังโดน
มูทุดีหมด
พวกขาว
ใจวัยรุ่น
นี่
เนาะ
เพลง
นะคะ
เวลาปลูกแล้วปลูกมันจะตลอด
นี้ มาให้คุณผู้ชมได้ฟังกันในวันนี้ค่ะ
แล้วก็
6 โมงว่ะ
เออ6:30ตัว
ปัดแก้มกูเลยนะคะ
อืม
7 7 4
เอาหาโมงมันบอกออกแล้วเหรอหาโมงตรง
ออกละออกแมงกระเบื้อ
4 7 4 7
747
แล้วก็477
477
ตัวละ4,000
4,000
อ้อมแม่กระเบื้อ
อืม กระเบื้อ12,000
เสาเถียงผมตีความหมายผิด นึกว่าโกรธใครสักคนแล้วไป
ออกเลขเลิกสนหั่นแหละ
นี่นะคะ
ควันได้ฆ่างูใหญ่เมื่อคืนนี้
ขางู
อืม
เราก็จะมาลงลิปกันเลย
งูใหญ่ก็มีแต่นาค อะไรอะนาคกับงูสองตัวแหละซื้อเลขอันนี้ฉันฝันว่าขางู
นี่ค่ะลิป
ฉันเอาอันนั้นเลย
ฮะ
เอาอันนั้น
นี่นะคะให้ดูชัดๆเป็นสีส้มนะคะ
3272 แล้วก็ 1050 เอาศูนย์
อยู่ข้างนี้จะเป็นสีแดง
ข่อยแล้วบ่ฝันหยังเลย
วันฆ่างูได้
เดี๋ยวเราจะไปหน้ามาเลยนะคะ
หัวละ 3,000
บาย
อ้อมเป็นกระเบื้อวะ
อืม สาม 55 27,000
เท่าไหร่นะ อืม
อันนี้บอกละอันเลขให้ที่บอก
ก็แบบแดงๆพอ
บ่
คนนั้น
นะ
โอ้
คือดังแบบนี้นะ
นั่นลำโพงอะนะแตกนะ
แล้วเรารู้แต่
ลำโพงขาดนะ
บ่แม่นแพงสายแม่
สายตัวใด
ตัวแดงเบอร์ตัวเหลืองนี่แหละเน่งๆอันนั้นนะ
อันนั้นเขาก็ซื้อมาใหม่
หืม
ซื้อมาใหม่
เน่งบนหัวแจ็คมันนั่นนะ
เออเออหัวแจกมันหั่นล่ะอ่ะก็ซื้อใหม่น่ะนะ
เออมันเป็นลำโพงเหรอ
สาม เพราะว่ามันเป็นน้ำลำโพง
เป็นลำโพง
โอเคค่ะ ทานนะคะ
วางได้ไหม
อันนี้ไปสวนหดน้ำผัก
สวยไหมคะ ก็แบบสไตล์
มาเลยมา
เอารีวิวค่ะที่ไปบูชา มึงกินตำมั่วบอกกูสั่งตำมั่วละ
กิน อยู่ใส่
เชิงนั่นล่ะ เลยเข้าไปเอา
เออ
อ่าเอาเอา
นี่นะคะ เสร็จแล้ว เอานี้ออกก่อนนะ เหมือนเด็กกระโปรงอ่ะ <laughs> ฉันจะตัดหน้ามาเพื่ออะไรวะ โอเคได้แล้ว นี่นะคะ ใส่เลย เต้นกูนี่อีกวีก่อนนะคะ อ่างจ้ามาซอยวีเน่ โอ้ยอีปีอีปีปีปีเน่ปลายคนนี้เบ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 เกือบตายมาเอาอีปีปี
เออคือเป็นหยังเนาะกูลืมไล่ติ๊กต็อกกันใส่แว่นตานะ
ปีแน่อาจจะตาย เป็นปี แล้วก็เสร็จแล้วนะคะ จบคลิปค่ะ แค่นี้ไปก่อนนะคะ ยังมีสไตล์หนึ่ง โอ้
เจ้าเอาเลยมันคอยเชียว
แค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย ไปก่อน